นะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับ
โรงเรียนวัดกองทรายร่วมกับมูลนิธิรุ่งอรุณ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU การใช้อาคารศาลาประชาคมตำบลหนองผึ้ง เพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการภาษาต่างประเทศภาษาจีน โดยมีนายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนวัดกองทราย มีข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้ปกครองศิษย์เก่า และผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายเข้าร่วมงาน โดยนางจันทรพรดูสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกองทราย กล่าวว่าพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงในการใช้อาคารศาลาประชาคมตำบลหนองผึ้งบนพื้นที่โรงเรียนวัดกองทรายวันนี้เกิดขึ้นโดยมูลนิธิรุ่งอรุณ มีความประสงค์จะดำเนินการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน โดยสอบถามผ่านทางพ่อกำนันสุวิทย์สุริยะ กำนันตำบลหนองผึ้ง และประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาโรงเรียนวัดกองทราย และเล็งเห็นว่าศาลาประชาคมตำบลหนองผึ้งจะเป็นพื้นที่จัดการเรียนการสอนภาษาจีนได้ จึงได้มีการปรับปรุงศาลาประชาคมตำบลหนองผึ้งโครงการปรับปรุงอาคารศาลาประชาคม เพื่อให้ห้องปฏิบัติการภาษาต่างประเทศ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ
ครับตอนนี้ก็กำลังบันทึก